สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้พบกับคุณ KruSomsamorn ศรีมาพลในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพูดถึงในเรื่องของรหัสควบคุมและรหัสรูปแบบข้อมูลค่ะ เป็นเนื้อหาที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในเรื่องของตัวแปรที่ใช้ในการเขียนภาษา Python ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวดำเนินการที่เราจะนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมไปเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ นักเรียนมาเรียนในเรื่องของรหัสควบคุมกันเลยค่ะ รหัสควบคุมเป็นรหัสพิเศษที่แทรกไว้ในข้อความตัวอักษร เพื่อใช้ควบคุมการแสดงผลของตัวอักษรออกมาทางจอภาพในลักษณะต่างๆ ซึ่งการใช้งานรหัสควบคุมนั้นจะต้องมีเครื่องหมาย backslash ค่ะ นำหน้าเสมอนะคะ รหัสควบคุมมีดังนี้ค่ะ backslash a หมายถึงกำหนดให้เสียงดังออกลำโพงหนึ่งครั้ง backslash b หมายถึงกำหนดให้เลื่อนเคอร์เซอร์ไปลบตัวอักษรทางซ้ายมือหนึ่งตัวอักษร backslash f หมายถึงกำหนดให้ขึ้นหน้าใหม่ backslash n หมายถึงกำหนดให้ขึ้นบรรทัดใหม่ backslash r หมายถึงเลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางซ้ายมือสุดค่ะ backslash t หมายถึงกำหนดให้ตั้งแท็บในแนวนอน backslash v หมายถึงกำหนดให้ตั้งแท็บในแนวตั้ง backslash backslash หมายถึงกำหนดให้ใช้เครื่องหมาย backslash backslash เครื่องหมายคำพูดเดี่ยว หมายถึงกำหนดให้ใช้เครื่องหมายคำพูดเดี่ยว backslash เครื่องหมายคำพูดคู่ หมายถึงกำหนดให้ใช้เครื่องหมายคำพูดคู่ค่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักกับรหัสควบคุมแล้ว นักเรียนมาทำความรู้จักกับรหัสรูปแบบข้อมูลกันค่ะ รหัสรูปแบบข้อมูลเป็นรหัสที่ใช้แทนชนิดข้อมูล ใช้ร่วมกับคำสั่งแสดงผล และคำสั่งรับข้อมูล ซึ่งรหัสรูปแบบข้อมูลมีดังนี้ค่ะ รหัสรูปแบบข้อมูล %d คือชนิดข้อมูลตัวแปรจำนวนเต็ม ลักษณะการแสดงผลออกทางหน้าจอ ให้แสดงข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็มค่ะ %f เป็นชนิดข้อมูลของตัวแปร เลขจำนวนจริง ลักษณะการแสดงผล ให้แสดงออกทางหน้าจอที่เป็นจำนวนจริง และเลขทศนิยมค่ะ %s เป็นชนิดข้อมูลของตัวแปร ตัวอักษร ลักษณะการแสดงข้อมูลออกทางหน้าจอ ให้แสดงข้อมูลที่เป็นตัวอักษร หรือชุดตัวอักษรค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการใช้รหัสรูปแบบข้อมูลในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python กันค่ะ จากตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ในบรรทัดที่ 3 คุณครูกำหนดให้แสดงผลโดยใช้ %s ในการกำหนดรูปแบบของข้อมูลให้แสดงผลออกมาในรูปแบบของข้อความค่ะ แสดงผลได้ดังนี้ค่ะ ในบรรทัดที่ 4 คุณครูกำหนดรูปแบบของข้อมูลให้แสดงผลโดยใช้ %f ค่ะ โดยกำหนดให้แสดงผลในรูปแบบของจำนวนจริงค่ะ แสดงผลได้ดังนี้ค่ะ ในบรรทัดที่ 5 คุณครูกำหนดรูปแบบของข้อมูลโดยใช้ %d ค่ะ โดยการกำหนดรูปแบบของข้อมูลให้แสดงผลเป็นจำนวนเต็มค่ะ แสดงผลได้ดังนี้ค่ะ ค่ะ ในการใช้รหัสรูปแบบของข้อมูล เราจะต้องใช้ตามหลักในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ในเรื่องของรหัสควบคุมและรหัสรูปแบบข้อมูล ที่จะนำไปใช้ในการเขียนภาษา Python นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ